กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้นั้น ผมก็จะมาเล่นบาคาร่าเหมือนเดิมนะแล้วก็จะมาเดินเงินในวิธีการของผมนะผมอันนี้ ก็เขาเรียกว่าเล่นการพนันนั่นแหละแต่ผมเอามาลงทุนเล็กๆน้อยๆนะผมไม่ใช่ว่า ติดจนงอมแงมนะสำหรับผมนั้นก็จะไปเดินเงินนะผมได้ก็คือได้เสียก็คือเสียนะผมไม่มี คำว่าที่แบบเออนู่นนี่นั่นนะก็อย่างที่บอกไปนะผมในทุกๆคลิปเลยที่ผมเล่นมาทุกๆวันนะ ก็การพนันนะผมมันมีได้มีเสียนะผมเล่นเยอะมันได้เยอะเล่นเยอะมันก็เสียเยอะเช่นเดียวกันนะผมหรือว่า เล่นแล้วนะผมก็เวลาเราได้แล้วก็ควรเลิกเล่นนะผมหรือว่ายังไม่ได้หรือว่าเสียไปแล้วก็ควรเลิกเล่นเหมือนกันนะเพราะว่าต้องเหลือเงินไว้ปั่นวันอื่นนะผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนี่คือวิธีการเดินเงินของผมนะเล็กๆน้อยๆหรือว่าท่านไหนที่มีทริคดีๆนะผมก็สามารถเม้นบอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมวันนี้ก็จัดเลยนะ เหมือนเดิมนะผมก็ขออนุญาตลดเสียงก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวเสียงมันดังนะผมโอเคสี่สิบสี่นะก็ลุยนะผม มา อ่าโอเคนะผมวันนี้ก็เลือกเรียบร้อยนะผมมาดูแล้วขอลุยห้องสามแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนการเดิมพัน สักครู่นึงนะผมโอเค
Start betting and win money.
เยโดนึกว่าชุดพยาบาลไอเวน อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูเปิดนี้ก่อนแล้วกันนะ มา
No more bets.
อ่าเปิดมาผม อ่ามาครับผมเย เท่
Banker has eight. Player has zero.
อ่าแปดหลังก็มา
Banker wins.
มาผมเปิดแรกนะผมอ่าของเรานะ ขอประเดิมไปที่ เปิดนะผมเปิดเรียกหัวหมานะขอลงไปที่ player แล้ว กัน
Start betting. You can check the road trend first.
อ่า ขอลงไปที่ player นะผมขอลงไปที่ player หนึ่งหมื่นสามร้อยบาทนะจ๊ะ อ่า รอ รอนะจ๊ะ
No more bets.
อ่ายา แปดเก้าไป สวยงามเจ็ดอยู่ตัวนะครับผม
Banker has
อ่า มาครับผม ไม้แรกประเดิมนะ
Player has seven. Player wins.
มับเข้าให้เราทำกำไรแล้วนะผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ เปิดแรกมาเราทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะผม อ่า ไปต่อกันเลยนะ ผม
Start betting and trust your instincts.
ไปต่อทางด้านของ player นะผม ตามไป เจ็ดเคสามสามหกแปดแปดนะผม เฮ้ เหมือนใบหวยใบเลขเลยเนาะ ไอ้สัตว์เงินเดิมพันก็เยอะอยู่พอสมควรนะผมห้องนี้นะ เล่นไปประมาณสิบห้าไม้นะผม
No more bets.
เงินเดิมพันอยู่ที่หนึ่งเอ้ยเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นนะผม เยอะอยู่นะ เปิด เออ เจ็ดแปดไป โอ้โหเหี้ยเจ็ดแปดแม่งขอเจ็ดแปดมาเก้าเฉย วัดกันใบที่สามนะครับผม อ่าเจ็ดแต้มนะ แบงเกอร์สู้ไหม
Banker has eight.
ไอ้ยา ไอ้เหี้ยโดนเหยียบหัวนะครับผม
Player has seven. Banker wins.
โดนเหยียบหัวนะ โดนเหยียบหัวนะครับผม เจ็ดแปดนะครับผม เย็ดแม่ ไปครับผม ลุยต่อ ทบไปนะ
Start betting. Honey, if you win, please buy me a drink.
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยบาทนะครับผม อ่า ตามไป โอ้ย ช่วงนี้เป็นหวัดนะผมแม่ ตามไป player นะผมตอนนี้ยัง ตาม player อยู่นะ
No more bets.
เรามารอลุ้นกัน เล่นไปประมาณสามไม้นะผม ไม้แรกทำการรับทรัพย์นะผม ไม้ที่สองเราก็ตามไป player เอ้ย ไม้ที่สองโดนกินนะผม ไม้ที่สามนี่นะผม เปิดมาแปดเก้าไหมสองแต้มไอ้สัส
Banker has eight.
โอ้ยปอกแปดก็มา ไอ้เหี้ย
Player has two. Banker wins.
โอ้โห แม่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยไปแล้วนะผม
Start betting.
โอ้โห
The goddess of fortune is with you.
เออเฮออ่า ไปผมตามไป สองหมื่นห้านะครับผม ตามไป ไม้ที่สี่นะผม ไม้ทบนะ ให้ไปทาง player นะครับผม มาวัดกัน แม่ เปิดไพ่มาครับผม เออ โอ้แม่งอยากได้เลขสามเหลือเกิน ห้าแต้มนะผม อ่ะ พอยสู้อ่ะ โอ้โห ยังเอาอยู่อีเวนเอ้ย นี่ไงสองแต้ม โอ้โห
Banker has nine. Player has two. Banker wins.
โอ้โห เกินไปนะผม โอ้ย
Start betting.
ไปผมมา
The goddess of fortune is with you.
ไอ้ทบหนักสุดแล้วนะตามไปสามไม้ติดๆนะผม ไม้นี้ไม่ได้นะผมเราลดไปเล่นเหมือนเดิมนะผมตามทุนคืนก่อน แม่งเอ้ย มามันจะออกเป็นสี่ไม้ไหมมาดูรอบนี้นะผม เย็ดเข้
No more bets.
จังหวะนี้แม่งเอาเรื่องอยู่นะผม
No more bets.
อ่ะเปิด
No more bets.
เปิดไพ่เปิดไพ่มา เย็ดเข้สักโคกตรงแขนด้วยนะ อ่ะหัวแปดนะผม ฝรั่งมา หกแต้มนะผม อ่ะพอ
Banker has zero.
อ่ะโอเคเย็ดเข้
Player has six.
เอาคืนนะผม
Player wins.
โอเคนะ เออ แม่ มับเข้าให้นะผม ตีขึ้นมาแล้วนะผม
Start betting. The goddess of fortune is with you.
อื้อหือ ตาม player ต่อเลยแล้วกันจังหวะนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะตามไปที่หนึ่งหมื่นนะผม ตามไปที่หนึ่งหมื่น เย็ดเค อ่ารวมๆว่าตอนนี้ก็ห้าไม้แล้วนะผม ห้าไม้แล้วนะผมมาเปิดไพ่จ้ะ ไอ้ยาหัวเจ็ด โอ้ยไม่เหยียบหัวมันว่า อ่าสองแต้มนะครับผม อ่าห้าแต้มสวยงาม
Banker has three.
สวยงามครับผมเป็นไง
Player has five.
เอาเรื่องครับผม
Player wins.
ไม่รู้ว่าจะไหลหรือเปล่านะ player รอบนี้เปลี่ยนฝั่งแล้วกันเนาะไป banker นะผม
Start betting and trust your instinct.
โคตร มั่นใจ banker รอบนี้ให้ไปที่สองหมื่นนะผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน มาไม่รู้ว่ากี่ไม้จังหวะนี้แปดไม้นะเอ้ยประมาณหกไม้เจ็ดไม้นะผมประมาณนั้น เงินเดิมพันตอนนี้แม่งเมื่อกี้แม่งล่อจะเป็นล้านนะผมแต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ แปดแสน
No more bets.
เก้าแสนนะผมโอ้โหเยอะเยอะอยู่นะทีแรกนึกว่าไม่ถึง มา เปิดมาครับผม เจ็ดแปดไป เจ็ดแปดไป โอเคนะผมหกแต้มโอ้รับทรัพย์ครับผม
Banker has six.
สวยงามครับผมรับทรัพย์ นะจ๊ะ
Player has four. Banker wins.
มาบวกยับยับนะผมวันนี้ไอ้เหี้ย บวกยับยับนะจ๊ะ มา
Start betting. Good luck to you, honey.
ไม้สุดท้ายละกันนะผม ไม้สุดท้ายขอลงไปที่ banker อีกไม้หนึ่งนะผมโอเคลุยนะ รอบนี้ไม้สุดท้ายนะผมได้ก็คือเลิกไม่ได้ก็คือเลิกนะ ตอนนี้เลยหรือเปล่า เอาวะ เปิดไพ่มา โอเค อุ้ย ป๊อกแน่นอนนะผม ไม่ต้องลุ้นเลยจังหวะนี้ อย่าชนแน่ โอ้ยเฮียแม่งไม่ชน
Banker has three.
ไอสัตว์เอ
Player has nine.
้ ย
Player wins.
โอ้โห ไม่ไม่มีให้ได้ลุ้นเลยนะผม โอเค สำหรับวันนี้นะผมก็บวกยับยับนะ ประมาณ อ่า สามหมื่นแปดพัน นะครับ ผม สามหมื่นแปดพัน
Start betting and win money.
บาทนะผมวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะผม และใครที่สนใจนะ อยากจะมาเล่นเว็บเดียวกับผมนะ ก็สามารถแอดแอดเข้าไปกันได้นะผม หรือว่าอ่าอยากได้กลุ่มนำเล่นอะไรต่างๆ ก็สอบถามในไลน์แอดนะผมแอดไปแล้วก็ถามแอดมินได้เลยนะผม ผมก็มาแนะนำให้ได้เท่านี้นะผม ใครที่สนใจก็อย่าลืมแล้วกัน ผมก็จะทิ้งไลน์แอดให้ไว้ณที่นี้เลยนะ สำหรับไลน์แอดนั้นก็แอด เอ็ม เอ็ม แปดแปด นะผม ใครที่สนใจอะไรยังไงก็สามารถแอดเข้าไปสอบถามกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนนะผมก็กราบสวัสดี ครับ
Banker has three.